สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้นะคะพี่ต้องขอแจ้งพี่ก่อนนะพระโปรโมชั่นนะยังไม่มีนะคะพี่มีพระที่ราคาเจ็ดร้อยขึ้นไปนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยแล้วก็ไปถึงที่พันกว่านะคะพี่พี่สามารถต่อรองได้เช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋าจะพี่สแกน คิว อาร์ code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า สแกนที่ คิว อาร์ code แล้วส่งสติกเกอร์ไว้นะคะพี่เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนกันนะจ๊ะพี่จ๋าจะมาชมชิ้นแรกกันก่อนนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะจ๊ะพี่ราคาเจ็ดร้อยบาทนะเป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตนะจ๊ะพี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขานี่ ล็อกเก็ตเก่าเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ข้างในนะจ๊ะพี่จะมีถึงมีสิงห์นะคะเป็นงาแกะสิงห์นะคะพี่แล้วก็หนุมานหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ยกชุดนะจ๊ะพี่ได้ไปทั้งล็อกเก็ตด้วยเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะชิ้นที่หนึ่งนะคะพี่ชิ้นที่สองนะคะพี่เป็นหลวงปู่ดูนะจ๊ะพี่เนื้อผงนะพี่เนาะเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูเนาะเป็นของเก่านะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ มียันของท่านนะจ๊ะพี่จ๋านี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันต่อมานะคะพี่เป็นแร่บางไผ่นะคะแร่บางไผ่นะคะพี่องค์นี้นะสวยงามเช่นกันนะคะพี่นี่จ้าหมวกแก๊ปหมวกแก๊ปพี่หมวกแก๊ปนะคะพี่นิยมอยู่นะพี่เนาะนี่ มีเฟี้ยนให้พี่เห็นนะคะองค์เฟี้ยนให้พี่เห็นนะคะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะ ร้านนั้นนะคะพี่ใช้กล้องสดนะคะตรงปกแน่นอนต่อมานะคะพี่เป็นปิดตานะคะพี่หลวงปู่นาคนะคะพี่วัดห้วยจระเข้นะรอยจานเต็มสูบแบบนี้นะคะสวยงามมากเลยจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ เห็นรอยจานนะจ๊ะพี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะ อี พี นี้มีถึงสององค์ด้วยกันองค์ที่หนึ่งนะพี่ช่วยจำให้นัดหน่อยเจ็ดร้อยบาทองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋า องค์ที่หนึ่งนะจ๊ะองค์ที่หนึ่งจ้าเน้นย้ำพี่ก่อนองค์ที่หนึ่งต่อมาเป็นองค์ที่สองนะจ๊ะพี่จ๋าองค์ที่สอง เนี่ยจ้ะพี่ พิมพ์คล้ายๆกันนะคะพี่เลยต้องพูดว่าองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองรอยจานสวยงามมากค่ะพี่อักขระชัดเจนมากนะคะเป็นของหลวงปู่นาคนะคะพี่วัดห้วยจระเข้นะคะพี่หานี่จ้ะ องค์ที่สองนะคะพี่เน้นย้ำพี่ก่อนนะองค์ที่สองจ้ะเจ็ดร้อยบาทเท่ากันจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่วัดใหญ่ นะคะพี่นี่ ขุนแผนแขนอ่อนนะพี่นะเคลือบกระเบื้องนะเป็นของเก่านะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เห็นไหมจ๊ะยังมีรอยนิ้วมือกดแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะสำหรับขุนแผนนะคะพี่เช่นกันจ้าเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ นี่จ้าหลวงปู่ยิ้มค่ะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่จับกระเช้านาคนะคะพี่เป็นของเก่านะพี่เนาะกระเช้าฝีออกนาคนะคะพี่ โทษทีจ้ะเดี๋ยวจะพูดผิดว่าเป็นเนื้อนาคแล้วมันจะไม่ดีนะพี่เนาะนี่เราต้องค้าขายต้องโปร่งใส ไม่ทราบว่าใช่นาคหรือเปล่าแต่จับกระเช้าฝีนาคมานะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้าเนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่เดิมๆแบบนี้นะพี่นะพี่ชอบพี่ทักนัดได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้าพี่ฝากช่องต้นรามาหน่อยนะคะเขาไม่สบายเนาะใกล้จะหายแล้วจ้ะพี่ใกล้จะหายแล้ว นะจ๊ะพี่อันนี้เจ็ดร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่จ้ะต่อมานะคะพี่เป็นพระที่มีใบอะจ้ะพี่มีบัตรรับรองหรือใบรับรองนะจ๊ะพี่นี่อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะพี่ชมดูเลยวัดช้างให้นะคะพี่ตามนี้เลยนะคะพี่ขานี่เตารีดนะคะพี่หลังหนังสือนะจ๊ะพี่ ปีสี่เจ็ด นะคะพี่ค่ะ อ่าแล้วให้พี่ดมชมหลวงพ่อก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะแกะถุงซีลให้นะพี่นะพี่ได้เห็นชัดๆเลยเดี๋ยวนะค่อยใส่เข้าไปใหม่นะพี่เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ไม่เห็นองค์พระมันก็อย่างว่าแหละพี่ดูว่าไม่ชัดเจนไปอีกเนาะจ้ะเข้าใจพี่แหละนี่จ้ะ เห็นองค์พระกันไปเลยนะจ๊ะพี่นี่นี่ ซื้อขายร้านนั้นนะคะพี่ไม่ต้องกังวลนะส่งของทุกรายการเลยจ้ะพี่จ๋าเก็บเงินปลายทางยังคงบวกเพิ่มเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้องค์นี้นะจ๊ะพี่หลังหนังสือนะมีบัตรรับรองที่ให้นัดให้พี่ชมไปเมื่อสักครู่แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า จ้ะ เจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยเช่นกันนะจ๊ะจะมีกล่องใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะพี่จะมีกล่องใส่ไปให้นะเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ สำหรับหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่ยังเป็นพระที่มีใบรับรองจ้ะพี่เป็นปิดตานะจ๊ะพี่เป็นพระปิดตาเนาะนี่จ้ะพี่นี่ อ่าอย่างนี้จ้ะพี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองนะคะพี่หาปากคลองมะขามเฒ่าเนาะนี่จ้ะ มีบัตรรับรองมาแบบนี้นะคะพี่เจ้าของพระชื่อคุณทองบุญนะคะสอนนำนะคะพับ ออกบัตรเมื่อปีห้าแปดนะจ๊ะพี่นัดอ่านให้พี่ฟังแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะถ้าพี่ชอบทักหานัดได้นะได้นัดได้พระเหมามานะพี่นะไม่ใช่ของนัดเองนะต้องเน้นย้ำพี่ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่จะเข้าใจผิดเดี๋ยวนัดให้พี่ชมองค์พระใกล้ๆนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ ฝากพี่ๆนะคะที่ชมนะคะผ่าน ช่อง YouTube ของนัดนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือให้นัดหน่อยนะคะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดเวลานัดทำคลิปนะคะพี่พี่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถทักกันได้จ้ะนี่นะจ๊ะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ด้านหลังจะมีแผ่นทองแบบนี้นะจ๊ะพี่แผ่นสีทองค่ะแบบนี้นะคะพี่จ้ะเจ็ดร้อยเท่านั้นนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทไปพร้อมบัตรรับรองเลยจ้ะพี่นะจะใส่กล่องไปให้อย่างดีนะจ๊ะพี่จ๋า เนาะพี่เนาะพระของเรามีหลากหลายราคาพี่แต่สองวันนี้จะขออนุญาตนะพี่นะไม่ได้มีพระโปรโมชั่นมาให้พี่ๆนะรอสักหน่อยนะพี่นะจ้ะ ต่อมานะคะพี่ขาเป็นนี่จ้าพี่คดจ้ะพี่คด คดนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ อ่าคดขนุนจ้ะพี่คดขนุนนะพี่นะนี่เก่าเดิมแบบนี้เลย เขาเรียกอะไรพี่กลายเป็นหินนะจ๊ะพี่ขนุนนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ ตามด้วยนี่จ้ะพี่ คล้ายๆฝักมะลุมนะพี่เนาะนี่นัทไม่แน่ใจเลยคล้ายๆฝักมะลุมนะเป็นคดเหมือนกันจะกลายเป็นหินนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่ยังเป็นคดอยู่นะจ๊ะพี่เป็นปิงจ้ะพี่นี่กลายเป็นคดนะคะพี่แข็งแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ เขาเรียกของทนสิทธิ์นะคะพี่มีพุทธคุณในตัวนะพี่น้องของแบบนี้นะเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่เก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะพี่นะนี่เป็นไกล่ทองนะพี่นะ เก่าเดิมๆแบบนี้เจ็ดร้อยเท่านั้นจ้าองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยอันนี้มันจะคล้ายกันนะคะพี่แต่เป็นเขาเรียกอะไรพี่นี่จ้ะพี่อ่าพระพุทธยี่ห้าศตวรรษหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะคะพี่ค่ะแบบนี้เลยงานฉลองนะคะพี่ จ้ะ องค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยตามด้วยพระกิ่งนะคะพี่พระกิ่งเนาะหลวงปู่ทิมขออนุญาตเขย่าดูพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะพี่นะองค์นี้สวยมากพี่นี่ก้นเป็นนวะนะพี่นะนี่ number สองสี่พี่งดงามจริงๆเลยองค์นี้เจ็ดร้อยเท่านั้นจ้าพี่จ๋า แพะจ้ะพี่แพะเขาควายเผือกนะจ๊ะพี่นี่แกะเป็นแพะหลวงพ่ออ่ำนะพี่นะพี่ดูเลยองค์จิ๋วหน่อยนะพี่แต่สวยนะพี่นะนี่เป็นเขาควายเผือกนะ งดงามแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะถ้าเร็วไปนะจ๊ะพี่สามารถทักมาขอภาพเพิ่มเติมได้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ จ้ะพี่จ๋า ภาพเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ เป็นหลวงปู่ดูจ้ะพี่ลูกอมหลวงปู่ดูนะพี่นะนี่งดงามมากเลยเป็นของเก่านะพี่ เห็นเป็นสีชมพูชมพูแบบนี้เลยพี่ไม่ต้องกังวลนะกองสดตรงปกแน่นอนจ้ะเจ็ดร้อยค่ะพี่พระพุทธชินราชจ้ะพี่พระพุทธชินราชนะคะพี่เลี่ยมเปิดมานะคะพี่ขา ใต้ฐานนะเป็นแบบนี้นะพี่นะนี่ใต้ฐานของพระ ด้านหลังด้านข้างด้านหน้า ไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอเพิ่มเติมได้เจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า ต่อมานะจ๊ะพี่ จะไปที่องค์ละเก้าร้อยแล้วจ้ะพี่เก้าร้อยเริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนพี่งาแกะฝิงหลวงพ่อหอมนะคะพี่ ตาแดงนะคะพี่นี่จ้ะมีรอยจานสวยงามแบบนี้เป็นงานะคะพี่ อี พี นี้ลดลงมาเก้าร้อยเท่านั้นจ้า นี่จ้ะพี่ตามด้วยเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ปีสองหนึ่งนะหลังหนุมานนะคะพี่หนุมานชนะทุกอย่าง มีฝิงนะคะพี่อยู่ด้วยหนึ่งองค์นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยจ้ะเก้าร้อยเท่านั้นหลวงพ่อไปจ้ะพี่นี่เสื้อเกาะฝั่งทนนะจ๊ะพี่จ๋า นิยามของท่านเสื้อเกาะฝั่งทนนะคะพี่ฝ่ายเหนียวไม่ควรพลาดหลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่จ้ะพี่จ๋า จ้ะเก้าร้อย พูดแล้วจะลืมราคานะพี่นะจ้ะเก้าร้อยเนาะพี่น้องจ้าพี่ต่อมานะจ๊ะพี่นี่ชมเวสสุวรรณ เวสสุวรรณองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะพี่ชมให้ดีเลย เป็นเนื้อเงินเป็นของเก่านี่พี่ ขายงาประกันงาขายเงินประกันเงินนะคะพี่นี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะเป็นของเก่านะพี่นะนี่เวสสุวรรณนะจ๊ะพี่องค์นี้นะเก้าร้อยบาทจ้ะองค์ไม่ใหญ่นะคะพี่องค์ไม่ใหญ่นี่องค์ขนาดนี้เลยใส่กรอบขึ้นคอได้เลยจ้ะพี่นี่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า ตามด้วยหลวงพ่อเดิมองค์นี้จ้ะพี่หลวงพ่อเดิมองค์นี้สวยนะพี่นะนี่ สังคติท่านนะคะมีรอยจานนะให้พี่นะหลวงพ่อเดิมนี่จ้ะ นี่จ้ะ เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะคะพี่นี่หลวงพ่อเดิม มีรอยจานเต็มสูบเลยจ้ะพี่ท้ายทอยท่านนะคะพี่นี่เส้นคอนะมีนะพี่นะสามขีดแบบนี้นะ สวยงามจ้ะพี่ เก้าร้อยจ้ะพี่ อี พี นี้ลดลงมาเยอะเลยเก้าร้อยบาทจ้าพี่จ๋า จ้ะพี่ต่อไปจะเป็นไปที่พาที่มีราคาสูงกว่านั้นหน่อยแล้วนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่จ๋า เริ่มที่องค์นี้ก่อนยังเป็นหลวงพ่อเดิมอยู่นะพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นี่ข้างหลังมีฝิงนะคะพี่สามขวัญเป็นงาพร้อมชายจีวรนะคะพี่อย่างนี้เลยชิ้นนี้นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย กิ่งวัดบวรจ้ะพี่ กิ่งวัดบวรงดงามมากเลยนะจ๊ะพี่ นี่ก้นถ้วยนะจ๊ะนี่ก้นถ้วย มีรอยจานอักขระนิดหน่อยนะจ๊ะพี่นี่พี่ท่านใดชอบนะ หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย จ้าพี่จ๋า นี่จ้า เสือคาบลูกนี่ในเปลือก ใน <laughs> เปลือกว่าขออภัยพูดเร็วพี่ขอโทษในปากเสือนะจ๊ะพี่จะมีลูกด้วยนะคะพี่จับกระเช้าเงินนะคะพี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วมีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า นี่จ้าพี่ แน่กิ่งราชการนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ใช่กิ่งพี่เขาเรียกอะไรพระราชการนะคะพี่พระสมัยราชการนะพี่เนาะต้องเรียกแบบนี้ เป็นของเก่าพี่ของเก่าของเก็บเดิมๆแบบนี้พี่นี่สวยงามมากนะคะพี่จ้ะ ตัวองค์นะจ๊ะพี่ที่เป็นสีทองนี่น่าจะเป็นทองดอกบวบนะพี่นะนี่เขาเรียกพระราชการนะพี่นะสมัยรัชกาลนะคะพี่ขาพิมพ์สมัยรัชกาลนะพี่นะหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะพี่ อ่าองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋า ครุฑจ้ะพญาครุฑนะจ๊ะพี่พญาครุฑองค์นี้จะใหญ่หน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นงานะคะพี่นี่งาแกะครุฑนะจ๊ะพี่ งาแกะเป็นพญาครุฑนะคะพี่ประกันงานะจ๊ะพี่หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่สวยงามจ้ะสวยมากนะจ๊ะพี่จ๋า ตามด้วยนี่จ้ะพี่เป็นงานะจ๊ะเป็นงานะจ๊ะเน้นย้ำพี่ก่อนงานะจ๊ะ ราหูอมจันทร์จ้ะพี่เป็นงาแกะนะคะพี่แกะเป็นราหูอมจันทร์นะจ๊ะพี่ใหญ่บิ๊กบึ้มนี่อันนี้ภาพนะคะพี่ขนาดขยายเดี๋ยวจะย่อลงมาให้พี่เห็นขนาดปกตินี่ใหญ่บิ๊กบึ้มนะใหญ่บิ๊กบึ้ม หนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะแล้วจะแพ็คอย่างดีพี่ไม่ต้องกังวลเลยนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่เวสสุวรรณจ้า เวสสุวรรณนะจ๊ะพี่ เวสสุวรรณนะคะพี่เป็นท้าวเวสนะจ๊ะพี่ ทองนะพี่นะทองนะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ number เป็นเลขสามโค้ดเป็นเลขสามของหลวงปู่ทิมแจกกรรมการนะคะพี่เช็คได้เลยสวยงามแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย ลดลงมานะคะ หนึ่งพันสองร้อยจ้ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ มีดหมอ นี่จ้ะเป็นหัวเป็นหนุมานนะคะพี่จับเข่านะเป็นเขี้ยวเสือแกะนะคะพี่เป็นเขี้ยวนะนี่ เป็นหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมนะ อันนี้นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นที่หนึ่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ตามด้วยชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองนะคะพี่เป็นนี่จ้ะ หัวหัวคล้ายๆหัวพญานาคค่ะพี่ อืม นี่ค่ะหลวงพ่อเดิมเช่นกันจ้ะพี่ จ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย อี พี นี้นะนี่นะคะพี่ด้ามจับนะคะเป็นเขี้ยวนะคะพี่เขี้ยวแกะเป็นหัวพญานาคแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่เหลือสองชิ้นแล้วจ้ะเป็นงาแกะสิงทรงเครื่องนะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะตัวใหญ่บิ๊กบึ้มทรงเครื่องสวยมากนะคะพี่หรือสิงหน้าโบสถ์ของเรานะคะพี่ติดปีกนะคะพี่สิงติดปีกนะพี่ก็รู้นะสิงติดปีกนะนี่ ยกขาด้วยทรงเครื่องสวยงามนะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย จ้ะ สองพันห้าร้อย จ้าตามด้วยชิ้นนี้จ้ะพี่ชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะพี่เป็นสิงหลวงพ่อหอมนะคะพี่จับกระเช้าเงินนะคะพี่นี่ เป็นตาแดงนะคะพี่หาจับกระเช้าเงินแบบนี้จ้ะพี่ ของขึ้นคอได้เลยเป็นเงินแท้นะคะพี่งาก็เป็นงาแท้นะคะพี่ชิ้นนี้ สองพันห้าร้อย เช่นกันจ้ะพี่จ๋า สองพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ยังมีอีกสองชิ้นนะจ๊ะพี่เป็นทรงเครื่องหลวงพ่อหอมจ้ะพี่นี่นะจ๊ะอันนี้มาพร้อมเลี่ยมวินเทจนะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย เช่นกันนะชิ้นนี้ สองพันห้าร้อย นะคะพี่ต่อมานะคะเป็นสิงปักจ๋อนะคะพี่สิงปักเจาะจ้ะอาจารย์เฮงไพวันนะคะพี่ ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะจ๊ะพี่จ้า สองพันห้าร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่ชมชอบแล้วสามารถทักได้สำหรับ อี พี นี้นะคะพี่นัดพูดไม่ดีพูดไม่น่ารักพูดเร็วเกินไปหรือยังไงต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือให้นัดหน่อยนะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะพี่จ๋าสแกน คิว อาร์ Code แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะพี่ไม่ต้องกังวลนะคะส่งสินค้าทุกรายการนะจ๊ะพี่สำหรับ อี พี นี้กราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะ